กลัว
เจ้าค่ะ
แล้วก็มาเรียนรู้คล้ายๆกับเอา เรียกว่า เอา อารมณ์ความรู้สึกที่กลัวเนี่ยเป็นสติปัฏฐาน
ใช่ ไปคิดถึงไอ้สิ่งที่
ก็มันเกิดจากการคิดนึกปรุงแต่งวาดมโนภาพพอเรารู้ปั๊บสติปัฏฐานก็มาไง
เอ่อ
สติปัฏฐานพอเกิดมันก็ไม่คิดนึกปรุงแต่งแล้ว
อืม
แต่ต่างกับที่ไปกดข่มไปควบคุมบังคับ
อ่า
ที่จะดูตรงนั้นนะไม่ใช่อันนั้นนะไม่ใช่ความหมายตัวนั้น
มันก็ยังกลับมาอีกนะอาจารย์
ก็กลับมาก็รู้อีกมาอีกก็รู้อีก
อ๋อกลับมาเหมือนฟุ้งใช่ไหมพระอาจารย์
ไปอีกก็รู้ คล้ายๆไอ้คิดนึกปรุงแต่งกับฟุ้งนี่ไม่เหมือนกันนะ ฟุ้งนี่คือเผลอไม่รู้
อ่า
แต่คิดนึกปรุงแต่งนี่รู้แล้วก็มีเรื่องราว
ที่เรากลัวนี่เพราะเราคิดนึกปรุงแต่ง
เราคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็มีวาดมโนภาพ
อ่า
เรื่องผีเรื่องอะไรต่างๆก็คิดเอาคนที่กลัวมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
แล้ว แล้วให้เรารู้ว่าเราคิด
ก็รู้ที่คิดไงที่คิดว่าเนี่ยเราคิดปรุงแต่งเพราะได้จากการฟังแล้วก็จากการคิด
แล้วมันก็คิดต่อสิพระอาจารย์มันก็คิดต่อสิ
และ ก็คิดต่อก็ไม่เป็นไรแล้วก็มันมีธรรมชาติที่รู้สติปัฏฐานตัวเนี้ยมันมีธรรมชาติที่รู้และตัวรู้ตัวเนี้ยสติสังวรเกิดมันไม่ต้องคิด เหมือนเวลาเรารู้ว่าฟุ้งอ่ะมันก็หยุดคิดใช่ไหม
ใช่
ธรรมชาติเป็นอย่างเงี้ยและตอนที่คิดนึกพอมามีสติสังวรเขาก็หยุดคิดเลยเองโดยธรรมชาติของเขา
อ๋อ อ๋อ มันไม่คิดต่อใช่ไหมอาจารย์
คิดต่อก็รู้อีก
อ๋อ
แล้วแต่กำลังเขาไม่ใช่เราต้องทำอย่างนี้เขาจะได้ไม่คิดนะ
อืม
เขามีปัจจัยเขายังมีกำลังเขาก็ต้องคิดต่อของเขา แต่ว่าพอคิดต่อสติสังวรเขาก็เกิดมาเขาก็มีกำลังเขาก็เรียนรู้เขาต่อไป
อืม อืม
แล้วต่อมามันก็หยุดคิดของมันโดย
อ๋อ
อัตโนมัติของมันโดยที่เราไม่ต้องไปควบคุมบังคับไปทำอะไรกับเขา
อ๋อ อ๋อ
เมื่อกี้จะพูดถึงเรื่องอกุศลเป็นปัจจัยให้เกิดกุศล
เจ้าค่ะ
โยมเรียนปัฏฐานนี้ยัง
ใช่
เป็นอารัมมณปัจจัย
อืม
ไปเรื่องปัฏฐานเลย
ใช่ อ๋อเพราะตรงฟุ้งเนี่ยพอโยมมีสติโยมก็เลิกฟุ้งได้แต่ตรงที่กลัวเนี่ยโยม
ตรงนี้มันขึ้นอยู่ที่ความรู้สึกตัว
ยังไม่ได้ เจ้าค่ะ
แต่ถ้ามีความรู้สึกตัวแล้วก็เรียนรู้ได้ เพราะความรู้สึกตัวนี่คือความเพียรสติสัมปชัญญะ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าแค่ฟุ้งแล้วรู้มันมีแค่ความเพียรกับสติไงสัมปชัญญะความรู้สึกตัวมันยังไม่มี
อ๋อ เจ้าค่ะ
ใช่ไหม ถ้ามันรู้ฟุ้งแล้วมันรู้กลับมาเนี่ยเรียนรู้คิดนึกปรุงแต่งแล้วก็รู้เนี่ยมันมีแค่สองอย่างความเพียรกับสติ
อ๋อ อ่า อ่า
แต่ถ้ามีสัมปชัญญะเข้ามาร่วมด้วยความรู้สึกตัวมันก็มารู้เรื่องรูปเรื่องนามให้ความรู้สึกตัว มันก็จะเกิดขึ้นตรงนั้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นแล้วก็ที่มันเป็นปัจจัยที่มันคิดนึกปรุงแต่งมันก็เป็นบัญญัติแต่พอความรู้สึกตัวที่มารู้สภาวะรูปนามมันเป็นปรมัตถ์มันก็ตรงกันข้ามกัน มันต้องได้ตัวนี้ไงมาเรียนรู้เหอะเดี๋ยวจะอาจจะบอกอุบายให้เคล็ดไม่ลับหรอก
เจ้าค่ะ
แต่ต้องเรียนรู้ให้ที่ทำกับไม่ทำตรงนี้ก่อนอันดับแรกนะ <laughs> แล้วต่อมาจึงมารู้ความเพียรสติปัฏฐานสัมปชัญญะอันนี้เป็นองคุณของสติปัฏฐาน
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แล้วไม่ยากหรอกถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วมันสามารถไปถึงโน่นนะวิปัสสนามรรคผลอะไรได้ ถ้าจะว่าไปแล้วสติปัฏฐานเนี่ยมันเป็นบุพภาคมรรคนะเป็นมรรคเบื้องต้น ถ้าเป็นการขับรถก็เข้าเลนให้ถูกก่อน แต่โยมยังไปเลนอื่นอยู่ไงต้องชวนเข้าเลนให้ถูกก่อนแต่เลนสติปัฏฐานนี่แหละ
เจ้าค่ะ
พอเข้าเลนถูกแล้วไม่ยากหรอกนะพอเข้าใจแล้วไม่ยาก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะสาธุ
ง่ายนิดเดียว
โยมก็รู้สึกว่ามันน่าจะง่ายอ่ะ โอ้ ชอบหลับตาเวลานั่ง
ไม่เป็นไรหลับก็ให้รู้ก็แล้วมาเรียนรู้ที่ไม่หลับตาบ้าง
หลับก็ให้รู้ อ๋อ
เรียนรู้ทุกรูปแบบ
เจ้าค่ะ
ที่รู้กับไม่รู้อ่ะที่เขามารู้เองบ้างธรรมชาติตรงนั้นน่ะ กับที่นั่งหลับตาแล้วก็รู้แล้วก็เพ่งอ่ะแล้วก็มาเรียนรู้ตัวนั้นด้วย จะรู้ต่างกันที่ตั้งใจจะดูกำหนดกับที่ไม่ตั้งใจแล้วก็มารู้
เจ้าค่ะ
พอมาเรียนรู้ตัวนี้ได้จะรู้ว่าโอ้ไม่ต้องไปตั้งใจต้องกำหนดอะไรหรอก จะหลับตาลืมตาไม่มีปัญหาไม่ใช่นั่งอย่างเดียวนะเดินก็ได้ยืนก็ได้ นั่งก็ได้นอนก็ได้มันต้องได้ทุกอารมณ์
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ไม่รู้นะลองฝึกดูได้
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้า
แต่ว่าถ้าเป็นอานาปานสติมันจะได้อารมณ์นิ่งๆเดียวเดียว
ค่ะ
เนี่ย
ได้ได้
ถ้าไปเดินมันก็ไม่นิ่งแล้ว
เอา
แต่นอนก็อาจจะได้
เอาแค่ว่าอย่ารบกวนระหว่าง อารมณ์สองอารมณ์เนี่ยเพราะว่า
โอ้ไม่รบกวนกันหรอกมันรู้แล้วก็เปลี่ยนได้แก้ได้
เพราะว่า เพราะว่ามันจะมีอาณาแล้วก็มาอีก
รู้ให้รู้เท่านั้นเอง
อืมใช่
เอาอย่างเช่นเราไม่ทำแล้วเขามารู้อะ
ค่ะ
กับเวลาที่เราทำแล้วก็รู้ นี่รู้อย่างสองอย่างนี้ก่อน แล้วต่อมาพอเขาไม่มาทำอ่ะ ไม่กำหนดไม่ตั้งใจจะดูแล้วเขามารู้อ่ะ
ค่ะ
เนี่ยเช่นมารู้ที่ลมหายใจ
ค่ะ
เนี่ยแล้วต่อมาอิริยาบถไหนมีอ่ะ
อ๋อเจ้าค่ะ
ย้ายความรู้สึกที่มารู้ลมหายใจมารู้รูปอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนทั้งอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อย
เจ้าค่ะ
เวลาแก้ทุกข์ต่างๆมารู้เรียนรู้ตรงนั้นได้เลย
อืม
มันก็จะรู้สลับไปสลับมา
เจ้าค่ะเจ้า
แล้วมันจะลดบทบาทที่ตาจากที่เราเคยเพ่งเคยรวมเคยนิ่งอ่ะ กับที่เขามารู้เองอ่ะแล้วเขาก็รู้ไปไปมาเขาย้ายอารมณ์ได้แล้วตอนนี้แต่ที่เราไปรวมไปเพ่งเนี่ยมันเอาเฉพาะอารมณ์เดียว
อ๋อค่ะค่ะ เจ้าค่ะ
และอารมณ์เดียวตัวนั้นน่ะ มันไม่สามารถจะมาเจริญวิปัสสนาได้
อืม
มันต้องมาแบบได้ทุกอารมณ์ทุกทวารเป็นขณิกสมาธิอ่ะ มันเป็นปัจจัยเกิดวิปัสสนาได้
อย่างที่โยมเรียนมาเนี่ย ทำ สมถะก่อน สักระยะหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์แล้วโดยที่ทำสมถะมาก่อนแล้วเปลี่ยนเป็นวิปัสสนาโดยยกวิตกเนี่ยขึ้นพิจารณาตรงเนี้ยในการที่เรียนมาตรงนี้
เอาเรียนมาแล้วเวลาปฏิบัติจริงทำยังไงยกวิตกยังไง
ซึ่ง ก็โยมสงสัยไงโยมเลยถามพระอาจารย์
จริงๆอ่ะวิตกอ่ะ เขายกเขาอยู่ตลอด
เจ้าค่ะ
ไหนจะไปยกอะไรก็มันอ่ะมันเกิดตลอด
เพราะว่าตอนที่ทำ
ถ้าใช้คำว่า
สมถะเขาจะไม่คิดไงพระอาจารย์
เดี๋ยวนะใช้คำนี้นะใช้คำว่าผุดขึ้นมา
เขาจะไม่คิด ค่ะ
ความคิดนึกอ่ะมันผุดขึ้นมาตลอด คิดนึกปรุงแต่งเนี่ยมันผุดขึ้นมาตลอดเดี๋ยวโยมฟังให้ดีนะ
แต่ อ่าฮะ
กับไอ้ตัวที่ผุดขึ้นมาแล้วรู้ เหมือนกับคิดนึกปรุงแต่งแล้วไม่รู้ กับคิดนึกปรุงแต่งแล้วรู้
เดี๋ยวนะคะพระอาจารย์
อาจจะไม่เคยได้ยินคือวิตกวิจารเนี่ยมันคิดนึกปรุงแต่ง
คิด
มันมีอยู่ตลอดไอ้วิตกวิจารตัวนี้
ใช่ใช่เขามีอยู่ตลอดแต่เราไม่ได้ไปใส่ใจตรงนั้นเท่านั้นเอง
ใช่เขาผุดขึ้นมาตลอด
เจ้าค่ะ
แล้วเขามีผุดแล้วไม่รู้
เจ้าค่ะใช่
คิดนึกปรุงแต่งแล้วไม่รู้กับผุดขึ้นมาแล้วรู้ คิดนึกปรุงแต่งแล้วก็รู้เนี่ยมันมีผุดที่ไม่รู้กับผุดแล้วรู้นั่นแหละ
เจ้าค่ะ
เนี่ยวิตกวิจารเขาก็มีเขาอยู่
อืม
มันมีรู้กับไม่รู้ตรงนี้เท่านั้นเอง แล้วทีนี้จะไปเรื่อง ฌานใช่ไหมเอาไม่เอาฌานแล้วกัน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าได้ฌานมันต้องออกจากฌานแล้วก็เจริญวิปัสสนาต่อแต่ตรงนี้ถ้าไม่ได้ฌาน
เพราะ ใช่ใช่ ค่ะถ้าไม่ได้ฌาน
คิดว่าโยมยังไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอกค่ะโยมก็ไม่ได้หรอก
ทีนี้จะเอาคนที่ไม่ได้ฌาน
คนที่ไม่ได้ฌานแต่เขาบอกว่าเขาสามารถ จะไปถึงวิปัสสนาได้ทำวิปัสสนาก็ได้
เดี๋ยวอาจารย์อาจจะมาจะลองนำเสนอดูนะว่าจะ เจริญวิปัสสนาได้ยังไง
เจ้าค่ะ
คือธรรมถภาวนาตรงเนี้ยมัน ข่มนิวรณ์ได้
เจ้าค่ะ
แต่เท่าที่ฟังของโยมแล้วยังข่มนิวรณ์ไม่ได้
เจ้าค่ะ
ยังฟุ้งซ่าน
เจ้าค่ะ
นิวรณ์มันมีห้าใช่ไหมวิตกวิจารเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ค่ะ อ่า
กามฉันทะพยาปาทะถีนมิทะอุทธัจจกุกุจจวิจิกิจฉา
นิวรณ์ อ่า เจ้าค่ะ
อภิธรรมมันเพิ่มอวิชชานิวรณ์ เนี่ยมันยังข่มไม่ได้ เท่าที่ฟังโยมพูดแล้วไม่ได้ข่มไม่ยังข่มไม่ได้
ก็ยังไม่ได้ฌานเนี่ยพระอาจารย์
ไม่พูดถึงยังไม่ได้ฌานนั่นแหละแต่ยังข่มนิวรณ์ไม่ได้
เจ้าค่ะ
มันระดับที่ยังไม่ได้ฌานแล้วข่มนิวรณ์ได้ก็มี
อืม
ทีนี้เอายังไม่ข่มนิวรณ์ไม่ได้แต่ว่ามาเจริญวิปัสสนาเลย ที่อาตมานำเสนอไปแล้วว่าเวลาที่เขาไม่ปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
ไม่คิดว่าจะกำหนดดูรูปลมหายใจอ่ะ เห็นไหม เราไม่ได้คิดจะปฏิบัติแต่เขามารู้เองอ่ะ
อืม
แล้วต่อมา เราก็รู้ว่าเขารู้เองต่างกับที่เราตั้งใจจะให้เขารู้
อืม
แล้วต่อมาเขามารู้เองแล้วก็เรากำลังอยู่ในอิริยาบถไหนกำลังแก้ทุกข์อะไร ก็ย้ายความรู้สึกที่มารู้ลมหายใจแล้วก็มารู้อิริยาบถ เอาอย่างตัวเนี้ยมารู้ลมหายใจ
อืม
แล้วมารู้อิริยาบถใหญ่
อ๋อ
แล้วก็มารู้ทุกข์
เจ้าค่ะ
เนี่ยคือแบบนี้แล้วเวลาคิดนึกปรุงแต่ง
เจ้าค่ะ
เขาก็ไม่ได้มารู้ตรงนี้แล้ว
อ่าใช่
หรือฟุ้งซ่านเขาก็ไม่ได้รู้ตรงนี้แล้วนี่ก็เป็นอารมณ์ของวิปัสสนา แล้วก็เป็นขณิกสมาธิ
เจ้าค่ะ
ขณิกสมาธิตรงนี้ได้มาจากไหน ไม่ใช่ได้จากที่ควบคุมบังคับตรงนั้นนะตรงนั้นมันเลยไปนะ
มา อืม
บางทีมันเลยจากไอ้ขณิกสมาธิไปควบคุมบังคับอยู่ที่เดียวตรงนั้น
ใช่
แต่ขณิกสมาธิมันมาจากเหตุสองอย่างคือความเพียรกับสติเป็นองค์ของสมาธิ
อืม อืม
เนี่ยที่จะนำเสนอเนี่ยเวลาที่เขาฟุ้งไปแล้วก็กลับมารู้ฟุ้งไปกลับมารู้คิดนึกปรุงแต่ง แล้วก็รู้ บ่อยๆอย่างนั้นแล้วรู้สึกมารู้กายที่กำลังยืนเดินนั่งนอน เนี่ยสติสังวรตรงนี้แหละมีแล้วแล้วก็ความเพียรก็มีแล้วแล้วก็เป็นองค์ของขณิกสมาธิ
อืม อ๋อตรงนี้ได้คณิกะแล้วตรงที่มีสติมานี่ก็คือคณิกะแล้ว
ใช่ แต่ที่โยมทำนะไม่ใช่ตรงนี้นะ มันอาจจะเลยจากตรงนี้ไปหรือจะไม่ถึงตรงนี้ก็ไม่รู้อะ
อืม เลย
แต่ถ้าถึงตรงนี้นะก็ต่อได้เลยแต่ทีนี้มันไม่ถึงตรงนี้สิมันไปรวมๆนิ่งๆอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
โยมว่าเลย อืม
แล้วขณิกสมาธิตัวนี้มันเป็นอารมณ์ของเป็นปัจจัยของวิปัสสนา
ค่ะ
วิปัสสนาขาดขณิกสมาธิตัวนี้เกิดไม่ได้
อืม
แต่ในกรณีของโยมอ่ะมันต่อไม่ได้ต่อเป็นวิปัสสนาไม่ได้ไง
โยมคิดว่าโยมได้ถึง มันเป็นคณิกะอุปจาระแล้วค่ะโยมได้
ยังไม่ไปหรอกถ้าเป็นอุปจาระนะมันข่มนิวรณ์แล้ว
อุปจาระยังไม่ได้ใช่ไหม
แต่ตัวนี้
อ๋อ
ยังฟุ้งอยู่ยังคิดนึกปรุงแต่งอยู่แสดงมันยังไม่ได้ข่มนิวรณ์หรอก
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้ก็เอามาตรงที่อาตมา
เป็นคณิกะแบบบังคับคณิกะแบบบังคับด้วยไม่หรือไม่ใช่
ไม่รู้จะบังคับหรือไม่บังคับมันแหละแต่ว่าไม่ได้เป็นขณิกสมาธิที่เป็นปัจจัยของวิปัสสนา
<laughs> อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แต่อาตมาไม่กล้าฟันธงหรอกว่าจะเป็นขณิกะหรือใบที่โยมทำเนี่ย
อืม
แต่ถ้าขณิกสมาธิเนี่ยมันเป็นปัจจัยของวิปัสสนา
อ๋อ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เอาอย่างที่อาตมานำเสนอไปแล้วพอที่เขามารู้ลมหายใจ
อืม เอาเจ้าค่ะ
เขาจะมาเองแบบโดยเขาคุ้นเคยอัตโนมัติแบบนั้นนะ
อืม
แล้วพอรู้มาลมหายใจก็ย้ายอารมณ์ย้ายความรู้สึกที่มารู้ลมหายใจ
อืม
ย้ายมารู้ที่กายที่กำลังยืนเดินนั่งนอนหรือทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนอะไรที่กำลังเป็นอยู่นั่นแหละ
อืม อืม อืม
เรียกว่าย้ายความรู้สึกก็ได้หรือย้ายอารมณ์ก็ได้
เจ้าค่ะ เขาจะย้ายเขาเองหรือว่าเราเขาต้องย้ายเขาเองถูกไหมพระอาจารย์เพราะเราไม่ได้
เขาไม่ย้ายหรอก
เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจไงพระอาจารย์
เขาไม่ย้ายเขาไม่ย้ายเองหรอกเราต้องย้ายเขา
เราไม่ได้ตั้ง
เพราะถ้าหากเดี๋ยวก่อนนะถ้าหากว่าเราไม่จับย้ายเขาไม่ย้ายอารมณ์ให้เขาอ่ะ
ก็
เขาก็จะอยู่อารมณ์เดียว แต่ในกรณีที่เราเพ่งจ้องอยู่นะ
ไม่โยมไม่ได้เพ่ง
แต่อีกกรณีที่เราไม่เพ่งจ้องแล้วเขามารู้ อีกกรณีหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ต่อไปอารมณ์อื่นมาเขาก็มารู้เช่นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจแล้วเขาย้ายไปรู้เอง
ถูก เขาไม่รู้เอง
อย่างนี้ได้
ของพระอาจารย์ไงไม่ใช่เอาเป็นของพระอาจารย์แล้วกันนะเอาเป็นของพระอาจารย์ว่า
ของ พระพุทธเจ้าขั้นตอนแนะนำในสติปัฏฐาน่
ค่ะ ที โยมบอกว่ารู้สึกมันจะง่ายเพราะว่าเขาไปเอง เขาไปเองเขาไปเองเรื่อยๆ
ได้ครับถ้าเขาไปเองอย่างนั้นได้ นั่นนะธรรมชาติ
อะไรมาเขาก็รู้นั่นแหละอะไรมาเขาก็รู้อัน
เขาไปเองเขารู้เองนั่นน่ะธรรมชาติเขาอย่างนั้นได้
อ่าอ่า อ่า ต่อไปนี้โยมจะทำแบบนั้นนะ
อย่างนั้นได้โอเค
โยมไม่เพ่งแล้วโยมไม่ตั้งใจอะไรแล้วเขาจะ
ไม่ห้ามหรอกเพ่งก็ให้รู้
ค่ะค่ะก็คือว่าเขาอารมณ์อะไรมาโยมก็ไปรู้อันนั้นแหละ ที่มันเด่นขึ้นมานะ
ใช่แล้วเขาจะเรียนรู้ทุกอารมณ์ทุกทวารแล้วก็อีกอย่างหนึ่งองคุณของสติปัฏฐาน
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ความเพียรสติสัมปชัญญะ
ค่ะ
ความเพียรกับสติรู้แล้ว
ค่ะค่ะ
เนี่ยอย่างเช่นความเพียรที่มารู้กายที่กำลังนั่ง
เจ้าค่ะ
เนี่ยตอนนี้มารู้กายที่นั่ง
เจ้าค่ะ
เนี่ยความเพียรมารู้อีกครั้งก็บ่อยๆขึ้นเนี่ยความเพียรเขาก็มีมาเพียรตั้งสติหรือเพียรมีสติ
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหมเนี่ยเขามีสองอย่างแล้ว
ทีนี้คำว่า
และความเพียรกับสติเนี่ยเป็นองค์ของสมาธิเป็นขณิกสมาธิ
อืม
และขณิกสมาธิตรงเนี้ยมันเป็นปัจจัย ของวิปัสสนาของปัญญา
อืม
ปัญญาเกิดขึ้นได้เพราะมีอะไรเป็นปัจจัย มีอะไรเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา
ก็คณิกะ
ก็สมาธิขณิกสมาธิตัวนี้นะเป็นปัจจัย
เออเออ อืม
แล้วต่อมามันจึงมาสามความเพียรสติสัมปชัญญะ
อ๋อ อืม
เรียกว่าความรู้สึกตัว
อ๋อ
อ๋
มิน่าโยมไม่รู้สึกตัวสักทีแสดงว่าโยมไม่ได้สามตัวนี้
อเลยนะ ยังไม่มี
โยมไม่ได้สามเพราะโยมพยายาม
ยังไม่มาครบอ่ะ
ไปถามรู้สึกตัวเป็นยังไงรู้สึกเอาก็ลมพัดนะรู้สึกไหมล่ะเออก็รู้สึกสิแต่
นั่นแหละแค่สติกับความเพียร
เออใช่ อ๋อต้องได้สามอย่างถึงจะได้รู้สึกตัว
แล้วถ้ามีความรู้สึกตัวเช่นรู้สึกตัวในรูปที่นั่ง
ใช่
แต่ถ้ามีแค่ความเพียรกับสติก็รู้สึกตัวในกายที่นั่งเฉยๆไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไร
ใช่ อ๋อเพราะ
อันนี้ต้องเรียนรู้ขั้นปริยัติในของการปฏิบัติก่อน
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยโยมต้องรู้ก่อนว่าของโยมขาดอะไร
อ๋อเนี่ยโยมขาดทั้งสาม
อาตมาเพียงแต่นำเสนอ และพอมันมาสามเมื่อไหร่จะรู้ได้มันต่างกับที่มาสอง
ตัวนี้เลย ใช่
มาหนึ่ง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ตอนมาสามเนี่ยเรียกว่าความเพียรสติสัมปชัญญะ
ใช่เพราะโยม
รวมเรียกว่าความรู้สึกตัว
ไม่มีสัมปชัญญะ
เพราะความรู้สึกตัวตัวนี้บางทีมันมีแค่เขาพูดถึงเรื่องความรู้สึกตัวแต่จริงๆแล้วมันมีแค่สอง ความเพียรกับสติแต่เขาใช้ว่าความรู้สึกตัวแต่สัมปชัญญะไม่มี
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อาตมาเคยอ่านในหนังสือมันเป็นอย่างนั้นพออ่านจนจบแล้วรู้ว่าอ๋อความรู้สึกตัวของเขามีแค่สอง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แต่ที่ของพระเจ้าพูดไว้เนี่ยมันมีสาม
เจ้าค่ะ
องคุณของสติปัฏฐานเนี่ยทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาต้องใช้ความเพียรสติสัมปชัญญะเท่านั้นนะ
อืม ใช่
อาตาปี
ใช่จ้ะ
สัมปชาโนสติมาวินยโลเกอภิชาโทมนัสสังเนี่ยคือสติปัฏฐานสูตร
มาใช่ อืม เจ้าค่ะ
ต้องมีความเพียรมีสติสัมปชัญญะจึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสเสียได้ในโลก
ลูก อืม คือ
แต่ถ้ามาไม่ครบสามใช่ไหม
อ๋อมาแค่สอง
มาแค่สองมันก็ยังกำจัดอภิชฌาโทมนัสไม่ได้
อืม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 ใช่โยมไม่มาตัวที่สามเลยเลยไม่ได้
ก็ มาต่อยอดได้
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
<laughs> มาเติมให้เต็ม
เจ้าค่ะ
แล้วก็มาเรียนรู้ต่อไป
เจ้าค่ะอ๋อ
แล้วก็ต้องใช้ได้ตลอดนะ
เจ้าค่ะ
องคุณสามอย่างเนี่ย
อืม
ความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ย
อืม
อันไหนที่ยังไม่มีก็มาเรียนรู้ได้นะ
อ๋อวันนี้เป็นประโยชน์มากเลยเจ้าค่ะโยมได้รู้สึกเออ
ก็ใช่เขาเรียกว่าปรโตโคสะต้องได้ฟังธรรมจากกัลยาณมิตร
เจ้า อ๋อโยมก็พยายามฟังอยู่นะแต่โยม
ฟังแต่จะไม่ได้
ไม่เก็ต ไม่ได้จี้
ไม่ได้จี้เพราะอาตมามันต้องจี้ต้องแล้วก็ต้องถามย้ำว่าเข้าใจถูกหรือเปล่าเพราะบางคนฟังเข้าใจ
ถูกใช่ เข้าใจอืม
แต่เข้าใจไม่เหมือนกัน
เจ้าค่ะ
แล้วพอปฏิบัติแล้วมาเล่าความรู้สึกให้ฟังจึงรู้ว่าโอ้เขาเข้าใจคนละอย่าง
เจ้าค่ะ
แต่ทุกคนฟังคิดว่าเข้าใจ
เจ้าค่ะใช่
เพราะเข้าใจมันมีสองอย่างนะเข้าใจผิดกับเข้าใจถูก
อ่า แต่โยมไม่เคยเข้าใจมาเลยนะคะ
เนี่ยก็ให้รู้ก่อนการที่เรารู้ว่าเรายังไม่รู้นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการรู้
เออ เจ้าค่ะ
รู้ว่าอะไร รู้ว่าเรายังไม่รู้ไงจะได้เรียนรู้แต่ถ้ายังไม่รู้คิดว่ารู้แล้วเนี่ยโอ้ใครก็ช่วยไม่ได้
อืม ค่ะ อ่า เจ้าค่ะ
แล้วก็อาการน่าเป็นห่วงพูดเท่าไหร่ก็ไม่รู้เราคิดว่ารู้แล้วประเภทน้ำชาล้นถ้วย
เจ้าค่ะใช่ใช่ค่ะโยม
แต่ถ้ารู้ว่ายังไม่รู้เนี่ยยังพอช่วยได้
เจ้าค่ะ
นะ